สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกับหยกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหยกมีรถครอบครัวค่ะมาแนะนำกันอีกแล้วนะคะ กับคันนี้เลยนะคะ Toyota New Fortuner ค่ะ 2.4 ขับ 4 Sigma 4 ค่ะ ปี 2019 ค่ะจดใช้งานปี 2021 นะคะ มาในราคาโปรโมชั่นค่ะเพียง 1,030,000 บาทเท่านั้นค่ะ ตัวรถจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวหยกพาไปรับชมพร้อมกันเลยนะคะสำหรับคันนี้น้องลูกค้ามาพร้อมกับตัวรถสีขาวมุกแบบนี้เลยนะคะ ช่วงนี้ Fortuner เข้ามากันเยอะมากๆนะคะ ดีไซน์ด้านหน้าเขาก็จะเป็นตัวโฉม New Fortuner นะคะ แล้วก็ตัวกระจังหน้าเขาจะเป็นโครเมียมแบบนี้เนาะตัดกับตัวโลโก้ Toyota ตรงกลางนะคะ ในส่วนของตัวไฟหน้าค่ะเป็นไฟหน้า LED นะคะ Daytime Running Light นะคะ แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าเป็น LED เช่นกันนะคะ สภาพเดิมๆจากเจ้าของเก่าอีกเช่นเคยนะคะ รถเพิ่งเข้ามาถึงกันเลยนะคะ มาต่อกันที่ตัวยางนะคะ ตัวยางเป็นยางมิชลินปี 2019 นะคะ ดอกยางแน่นๆเนาะแล้วก็ตัวแม็กอลลอยค่ะ ขอบ 18 แบบนี้เลยนะคะ ตรงกระจกเขาก็มีไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างแบบนี้เลยเนาะที่จะเปิดทุกบานเป็นโครเมียมค่ะ มี smart keyless แล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวโยพามาดูภายในกันบ้างนะคะ ตัวภายในเป็นภายในสีน้ำตาลนะคะสำหรับตัว 2.4 นั่นเองนะคะ เริ่มกันจากที่ตัวกระจกก่อนเลยเนาะกระจกเป็นออโต้4บานนะคะ central lock มีมาให้นะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัวปุ่ม Engine Start หรือว่าปุ่ม Push Start ด้วยนะคะ ตัวพวงมาลัยเป็น multifunction นะคะ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสาย แล้วก็สามารถสั่งการได้ด้วยเสียงนะคะ ใต้พวงมาลัยมี Airbag นะคะ แล้วก็มีเป็นตัว Cruise Control ปรับความเร็วคงที่นะคะ Paddle Shift ค่ะ สับเกียร์เล่นเกียร์ speed เกียร์มีครบนะคะ ในส่วนของเรือนไมล์นะคะ 87,000 นะคะ กิโลเมตรนะคะสำหรับคันนี้เนาะตัวหน้าจอ touch screen นะคะ มาพร้อมกับตัว Air Auto นะคะ คันนี้เป็นตัวขับ 4 เนาะลูกค้าจะมี traction control นะคะ ลงที่ลาดชันเนาะแล้วก็ตัวขับ 4 ให้นั่นเองนะคะ ในส่วนของตัวเกียร์เป็นออโต้นะคะ มี Eco Mode Power Mode ค่ะก็ลื่นเท่าไหร่ก็ลื่นสะบัด แล้วก็ในส่วนของตัว Auto Stop ด้วยนะคะ ด้านหน้าห้องโดยสารนะคะ ตัวออปชันของตัวรถก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพามาดูภายในกันบ้างนะคะ ที่จะเปิดเขาเป็นโครเมียมทุกบานเนาะทั้ง 4 บานนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังทั้งหมดเลยนะคะ 7 ที่นั่งด้วยกันนะคะ ตัวเบาะจะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเดินด้ายสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ สภาพเบาะไม่ยับไม่ช้ำนะคะ ตัวเพดานด้านบนนะคะ มีแอร์ราวให้แบบนี้รอบคันนะคะ ตัวแอร์เย็นแน่นอนนะคะ แล้วก็ ห้องผู้โดยสารมีที่ชาร์จแบตให้นะคะ รวมไปถึงมีตัวพรมนะคะ ให้รอบคันแบบนี้เลยนะคะ ตัวรถนะคะลูกค้าตัวนี้เป็นสีขาวมุกนะคะ สภาพเดิมๆเลยนะคะเพิ่งรับเข้ามากันเลยนะคะไฟเลี้ยวด้านหลังเขาจะเป็นแบบ light guiding นะคะ มาพร้อมกับตัว กล้องมองหลังนะคะ ฝาท้ายออโต้ค่ะ ชุดยางอะไหล่อยู่ครบเลยนะคะ เดี๋ยวเปิดมาดูภายในกันบ้างนะคะ คันนี้ลูกค้าได้เป็นเครื่อง 2.4 ดีเซลนะคะ ภายใน 7 ที่นั่งนะคะ แบบนี้นะคะ รถครอบครัวนะคะ ตัวเพดานเขาเกลี้ยงๆเนาะไม่มีรอยขีดข่วนเนาะตัวแอร์ราวก็มีรอบคันอย่างที่หยกได้แจ้งไปนะคะ ตัวเบาะเขาก็สามารถพับแบบนี้ได้เลยนะคะ จะเหลือพื้นที่วางสัมภาระได้เยอะมากๆนะคะ หรือว่าเวลาที่จะจุผู้โดยสารก็พับลงมาได้นะคะ ตัว ยางนะคะก็เป็นยางมิชลินนะคะ ปี 2019 ดอกยางพร้อมใช้งานนะคะ นี่นะคะตัวรถนะคะ ตัวเบาะไม่ยับไม่ช้ำนะคะสำหรับ Fortuner ภายในเขากว้างขวางแล้วอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ได้เป็นตัวเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยเนาะทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถครอบครัวนะคะ ไว้ใช้งานเนาะไม่ว่าจะเป็น Toyota หรือว่ารุ่นอื่นๆนะคะ หรือว่าเป็น Fortuner คันนี้เลยนะคะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะโทรสายโดยตรงค่ะ 065 ค่ะ 549 5296 ค่ะ กับเซลล์หยกนะคะ เดี๋ยวหยกจะทิ้งรายละเอียดตัวรถไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ